วันนี้เขาสองไปอสมตัว
ไปเบิดปักสองซุมนี่ฝาก กองเขากับเขากับเขาไปเบิดปักสองแล้วลาบ ปลาขาว ก้อยปลาขาวหาเฮ็ดสุกอยู่ดอกตัวนี้ อสมหา แล้วก็เขาไปไว้แล้วเราก็กลับมา
ตอนข่อยซื้อน้ำข่อยคือจังเห็นรถแพ้วไปทางฝุ่นบ่
นะจ๊ะ
ไปทางทรงหุ่น ทางอบตไหม มันจักแม่นรถมันบ่
มันสิไปอันนั้นแล้วมันสิไปอันอสมนำพวกประเทศนั่นล่ะ
แล้วก็มีซองเนี่ย
มาจากคุณเหรือไหม
เราสิออกไปนั่นดอก โอ้กินบักถ้าบ่กินกับสุกกันหน่อย
บายบายก่อนแก่อีกนะโทษถาม มันจะขายได้บ่
โอ้บ่ต้องโทรถามดอก
โอ้ยแม่ก็ได้
บ่ต้องโทรถามดอกเดี๋ยว
บิมปะ
ผู้ใดมาบ่ให้เขาฟังเบิด
ปะระปะระ
นี้ขึ้น 50,000แล้วซองอ่ะ50,000กว่าแล้ว
ก็สาวเพียงเหรียญก็บอกก็แม่นสาวเพียงเหรียญนี่ล่ะฟังนั่นแล้วว่าเจ้าไปใส่เราไปแม่ปาน่ะบ่ลีไปเซ็นไว้ให้แล้วก็เลยเว้ากันฟังลูกหนีนำกันนั่นน่ะก็เว้ากับแม่ยายเพียงเหรียญนี่ล่ะ ผู้ใดสิมาถามตัวนี้มันก็แม่ยายเพียงเหรียญนี่ล่ะ
ถามตัวจะมาถาม
แล้วไปเอาเงินสางเขา แล้วเป็นหนี้ ธ.
เออถ้าใส่นี่สางเขาบ่ให้ใส่เขาเปิดให้ใส่
ก.ส. เออ บัดนี้ มันเป็นหนี้ถึงสองทางเด้เนี่ยพวกเนี่ย เป็นหนี้สหกรณ์ก็เป็น ธ.ก.ส. ก็เป็นไหมจ๊ะ
ผัวเขาเด้
อ่า
เมียก็เขาหนึ่งเด้ผัวเขาหนึ่งเด้ โอ้จ่ายไอ้เจ้านั่นบักกลุ่มมันตกกูคักนะ พอส่งเงินให้กูจ้าแกลูกมันก็มีแต่แม่ใหญ่ของสูกันเมียไอ้ผู้ใดก็ได้ มันแกกูนอนให้กูหาคนปูคนหอยมาขายก็พอได้ค่ากับข้าวหลานไปโรงเรียน
แต่สันตะกี้น่ะบ่ลีบ่เฮ็ดคักปานนี้เด้ตะกี้
เครื่องเบิดแล้ว
เราสำเร็จแล้วว่าเราเพียงเรียนน่ะบอกว่าลูกว่าสิไปอยู่นำลูกสาว อยู่ยายหาง เจ้าคือมันคักๆเด้อเจ้าไปขายขายนาขายที่ขายทางไปอยู่นำลูกสาว ลูกเขยก็แม่นผู้อื่น คันเงิน
ใส่เงินไปแล้วบ่ได้ไว้บ้าน
เจ้าขายของไปหมดนี่ ถ้าเจ้าเขาได้เจ้าอยู่เจ้าสิไปอยู่ไส บัดนี้มันคือเบิ่งแล้วบ่ไปมันแม่นความแม่ป้าบ่ออกปากได้ละบ่ดีอะ ไปขายทั้งนาทั้งที่ขาย3 ล้านมันเท่าไหร่ผมว่าลูกสาวอะ
ก่อน
แม่บอกให้เอาไปทิม
เอายัง
แก้วน้ำ
เอาไปทิ้ง
หนึ่ง
แต่มันแปลนแล้วค่ะมันแปลนแม่ลูกแกมันดีคือเก่า แล้วทำความสะอาดแล้ว ถ้าเงี้ยแม่กูก็โง่โง่กูสิแม่น อันได้ไปตัดสินเอาลงไปถึงแน่ มันโคตร
จักว่าเฮ็ดไปเฮ็ดหยังถามแม่โม
ถามตรงๆ
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดหยัง
เอ็ดเพื่อ
เอาแก้วน้ำไปทิมก่อน พูดข้างหน้าตัดเชือกกองจึมกึมอยู่อีกแล้วกูกวาดเธอนึงแล้วไปเก็บเนี่ยเอาแก้วน้ำไปทิมก่อน
เพิ่นได้ปลาบ่หลาย
น่ะมันดังอีกแล้วอ่ะ
มันบอกอยู่เลยที่ว่าปลาเต็มที
เอิ้นไปเพิ่นทุกคนทุกคนว่าสิได้กินปลาอันนี้ใหญ่บ่ได้กินข่อย
คือใส่ปลาที่แบบ
ครับกูยังกิน
ปลาซิวไง
โตขึ้น
ปลาซิวไงไว้เพิ่งเคยเห็น
เอาจอบขึ้นมาท่านเอกไว้สั่นดอกนะปลาที่มันก็เห็นบ่อย
ช่วยใช่ช่วยได้แล้ว
เออ มันก็สิลงเลยแล้วนะ
มันสิลงนี้ไปถึงว่าน้ำไหลเนาะ
เห็ดดังสุกัน เดี๋ยวพี่เราเอาไปบนเรือ
ถูกลงมันก็มาหากิน
หลังให้
ถ้าแกอยากไม่ต้องเป็นอย่างนั้นแกแกก็มาหากินเองหรอก
ไปเศร้ามาไปเอาอะไรเอาเศร้าพี่เราเอาไปบนเรือ
มึงเห็นอยู่บ้านไหนบ้าง
โอ้